แล้วเราก็สร้างครอบครัวแวมไพร์กันมาถึง EP ที่ 6 แล้ว จนลุงวัดนั้นมีลูกสาวหนึ่งคนวัยกำลังน่ารัก แถมธุรกิจเปิดร้านขายน้ำชงน้ำเมาก็ไปได้ดี แต่ challenge นี้ของเราจะยังไม่จบง่ายๆ จนกว่าบ้านหลังนี้จะมีทายาทเป็นลูกชายอีกหนึ่งคน แต่ประเด็นก็คือ ตอนนี้ลุงวัดกับคุณแม่โซอี้นะเขาทะเลาะกันบ่อยมาก เนื่องจากว่าคุณแม่โซอี้นั้นได้ไปปิ๊งปังกับคนอื่นมาดูกันค่ะว่า ครอบครัวนี้เราจะจบ challenge กันด้วยลูกกี่คนค่ะ แต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มเล่น ลุงวัดก็เครียดมากใส่กันซะแล้ว โอ้ยสิบเกมนี้ประท้วงเก่ง แต่ฝั่ง baby กับคุณแม่นั้นก็คือสนุกสนานกันใหญ่เลย อ้าวร้องไห้เฉย เอ้า my god จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ให้คุณผู้ชมช่วยตั้งชื่อน้องหญิงของบ้าน เหมือนทุกคนจะชอบให้น้องชื่อว่า Wednesday มากๆเลยใช่ไหมดิฉันเข้าใจค่ะว่ากระแสซีรีส์กำลังมา แต่ถ้าเราย้อนดูกันดีๆนะ จริงๆแล้วน้องอาจจะต้องชื่อว่า Friday นะคะ เพราะว่าน้องน่ะเป็นเด็กวันศุกร์นางเกิดวันศุกร์ค่ะทุกคน แต่ดิฉันชอบไอเดียของคุณนาน้อยมากที่ให้น้องชื่อเวนดี้เป็นการรวมชื่อกันระหว่างลุงว้าแล้วก็คุณแม่โซอี้เพราะฉะนั้นดิฉันขอชื่อนี้นะคะ ว่าชื่อน้องเวนดี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกับการส่งชื่อนะ อุ้ยตกใจน้องยืน oh my god คือเราจะเข้ามาเปลี่ยนชื่อน้องใน CAS นะคะทุกคน และนี่ก็คือชื่อใหม่ของเจ้าหนูเวนดี้ไหนๆก็เข้า CAS แล้วก็เปลี่ยนชุดกันสักหน่อยดูเป็นเด็กผู้หญิงก็ใส่เสื้อน่ารักน่ารักหน่อยเอาเป็นสีเหลืองละกันจะได้ดูสดใส และกางเกงตัวนี้ก็คือน่ารักมาก เข้ากันลูกของคุณแม่โซอี้จะมีผมน้อยไม่ได้หรือเปล่านี่ผมสีเดียวกับคุณแม่เลยน่ารักมากแกะสองจุกแต่เดี๋ยวนะทำไมหน้าด้านข้างหนูถึงเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่าหนูอ่ะกำลังจะได้หน้าเก่าลุงวัดมาไม่นะไม่เป็นไรหน้าตรงสวยก็พอค่ะแต่ถ้าหนูโตมาแล้วหนูรู้สึกไม่สวยหนูผ่านเงินพ่อได้เลยลูกโอ้ยยายหนูเวนดี้น่ารักมากถึงแม้ฝนจะตกหนักแต่ร้านเราก็ยังจะต้องขายต่อฉันเชื่อว่าเธอทำได้นะหน่อยน่าสู้เขาดิน้องสู้เขาสิวะฝนแค่นี้จะไปทำอะไรเราได้และสิ่งต่อไปนี้คือความฟินค่ะทุกคน Evolve ทีเดียวไปเลยทั้งสวนวิบวับวิบวับแถมลูกมะนาวก็ออกแล้วเรียบร้อยเราจะให้เคนจิมาเก็บค่ะใช่กลางสายฝนนี่แหละอ้าวทำไมเก็บไม่ได้อะที่เก็บไม่ได้ก็เพราะนางหน้าทิ่มพื้นไปแล้วไงคะทุกคนโอเคฝันดีนะน้องไม่มีใครยอมเก็บทั้งนั้นงั้นลุงคะฝนซาแล้วมา super sale กันเลยดีกว่าเรา super sale ได้ถึง278เลยนะและเราก็เปลี่ยนกะกับน้อยหน้าแล้วค่ะให้คุณเจ้าของร้านเขามาขายเองดีกว่าและเนื่องจากว่าเราเล่นกันมาถึง EP 6 แล้วมันก็ดูไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น point หลักของคลิปนี้ดิฉันจะให้เป็นให้คุณแม่โซอี้เขาท้องอีกรอบดีไหมเพราะว่าเราจะจบ challenge กันก็ต่อเมื่อคุณแม่เขามีลูกชายให้กับคุณลุงน่ะและดิฉันก็รู้สึกว่าธุรกิจของคุณลุงก็โอเคขึ้นแล้วนะตอนนี้ baby เวนดี้ตื่นแล้วด้วยสภาพที่ตัวเหม็นมาก oh my god คือแป๊บหนึ่งได้ไหมหนูหมาเขากำลังชงน้ำให้ป๊าป๊าไปขายว่าไม่รอให้คุณแม่ชงน้ำเสร็จแต่อย่างใดคุณพ่อทิ้งร้านมาหาลูกสาวเองเลยค่ะเปลี่ยนผ้าอ้อมนะหนูน้อยคุณพ่อ number one มากค่ะทุกคน คุณพ่อกำลังเลี้ยงลูกอยู่งั้นคุณแม่ทำงานต่อละกัน ข้างหลังไม่มีอะไรค่ะคุณลูกค้าจริงๆนะไม่มีใครจุ่มคอกันถึงแม้ว่าพายุจะเข้าลูกค้าก็วิดพื้นรอซื้อน้ำชงได้ค่ะ เอาคุณแม่ฟอร์มตกเพราะว่าวันนี้ดวงนางไม่ดีค่ะทุกคนโอ้แตกใหญ่คุณเจ้าของร้านค้าเลิกแอบดื่มน้ำเมาที่เอาไว้ขายสักทีได้ไหมไปขายของต่อว้ายฟ้าผ่าใกล้มากโอ้ my god oh my god น่ากลัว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 คือเราไม่น่าขายได้แล้วอะกลัวก็กลัวแต่ก็เมาแต่ก็กลัวแต่ก็เมาอะก็เลยดิฉันคิดว่าเรามาเข้า build mode สร้างร่มให้โซนขายของดีกว่าค่ะทุกคนไม่งั้นก็จะขายไม่ได้ฝนตกแล้วดิฉันก็คืออยากจะ renovate โซนนี้ใหม่อยู่ด้วยงั้นก็เก็บเหล่าต้นไม้เข้า inventory ไปก่อนแล้วดิฉันก็จะเอาสวนที่อยู่ข้างหน้านั้นเอามาไว้ข้างหลังตรงนี้แทนละกันแล้วเราก็แบ่งโซนให้ชัดเจนไปเลยว่านี่คือสวนครัวนะจ๊ะและประตูจาก Enchanted by Nature อันนี้มันบ่งบอกได้ดีมากเลยว่าโซนนี้มันคือโซนอะไรดูสิความไม้เลื้อยและเพื่อไม่ให้ต้องเดินอ้อมไปเจอแดดดิฉันก็จะทำประตูเข้าออกตรงนี้ด้วยเลยละกันตีแพลตฟอร์มและไม่มีบันไดอันไหนเหมาะกับ aesthetic บ้านของเราได้ดีเท่า Castle Estate อีกแล้วจากนั้นเราก็ลากระเบียงด้านบนออกมาแบบนี้เพื่อใช้แทนหลังคาแล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะด้วย trim จาก Castle Estate ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมดิฉันถึงแบบว่าพูดชื่อแพ็คต่างๆของ The Sims บ่อยจังเตรียมซ้อมเป็น EA Creator ค่ะอีทุกคนเข้าใจปะคำว่าบ้านต่อเติมอะเดิมทีมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีส่วนยื่นส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดันทุลังค่ะทุกคนเอาความกว้างไม่พอโต๊ะของเราดันใหญ่กว่าช่องนี้ซะงั้นฝั่งนี้ก็ดูดีขึ้นไหมมันก็ดูไม่แย่เนาะงั้นแปะฝั่งนี้ละกันเพื่อให้ดูเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นเราก็เลยเพิ่มเสาให้มันเป็นช่องแบบนี้และที่ฉันเพิ่งคิดได้ค่ะว่าคุณแม่โซอี้นั้นเขามี skill ชงน้ำที่สูงมากถ้าเราเปิดคลาสสอนด้วยมันจะทำเงินให้เราได้เร็วกว่าเดิมไหมคะทุกคนลองไหมเราก็เปิดคลาสสอนกันข้างนอกตรงนี้แหละค่ะแบบเรียนกันแบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเปิดสอนคลาสชงน้ำได้เราก็จะต้องมีบาร์ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติด้วยและแน่นอนค่ะเราจะต้องทำหลังคากันฝนด้วยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากมันอาจจะไม่ make sense นิดนึงที่บ้านเราเป็นแวมไพร์แต่เราทำ skylight แบบนี้เพื่อให้มันเป็นสัดส่วนมากกว่าเดิมเราก็จะตี half wall มาปิดตรงนี้มีขอบอันไหนเข้าบ้างอันนี้ดูดีที่สุดแหละคิดว่าทำเป็นเล่นตอนนี้เราเหลือเงินแค่ 16,000 เองนะทุกคนโอ้หายไปเยอะมากฝนตกฟ้าร้องแค่ไหนก็ขายได้แล้วค่ะเพราะว่าเรามีหลังคาแล้วค่ะทุกคนว้ายฟ้าผ่านี่ค่ะคือคนที่กลัวฟ้าร้องคือคนนี้ค่ะหนูเวนดี้ก็กลัวคุณแม่อยู่ไหนอะใครมาเผาเก้าอี้ร้านของดิฉันคะเผยตัวออกมานะเดี๋ยวเธอสองคนแอบมาทะเลาะลับหลังดิฉันอีกปะคะเนี่ยทำไมค่าความสัมพันธ์มันถึงลดลงทุกวันเอ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ที่ไหนใครทำไฟไหม้เดี๋ยวฮัลโหลอ๋อนี่ไงเจอแล้วไหม้ตรงไหนไหม้ตรงนี้แล้วใครทำไฟไหม้คะเผยตัวมาเดี๋ยวนี้แล้วยายเดน่าก็คือรับบทดับไฟอีกแล้วแต่แจ้งเตือนขึ้นมาว่านางดวงแย่แน่ใจนะว่าจะให้นางดับไฟจริงหรอขอบคุณจักรวาลค่ะที่ไม่มีใครเป็นอะไรแล้วคือพี่เคนจิพายายหนูหนีไฟมาตากฝนนะทุกคนโอ้ my god พาหนูเข้าห้องเร็วหลังจากเหตุการณ์สงบเราก็ให้คุณแม่โซอี้เข้ามาเปิดคลาสสอนละกันเอ้ยดูเหมือนจะแบบมีคนสนใจเยอะนะแต่ถ้าเราเสนอหน้าไปสอนชาวบ้านเราจะได้480ซิมต่อชั่วโมงเลยอะทุกคนโอ้ my god ต้องลองแล้วล่ะคุณพี่คะสนใจที่จะเรียนน้ำชงกับครูพี่โซอี้ไหมคะอ่ะเขาไม่สนใจค่ะทุกคนนะอ่ะหาคนเรียนไม่ได้งั้นก็มาทำน้ำชงเติมสต็อกละกันเอาเพิ่งเห็นความทั้งเด็กโตและเด็กเล็กเลยทุกคน เอ็นดู ขายน้ำหมดแล้วก็มาหาลูกสาวทันทีเลยค่ะหนูเวนดี้หนูหิวเหรอลูกมากินข้าวกันแล้วก็โมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักกันอีกแล้วมัมมัมนะเอาพ่อทำไมไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องด้วยแล้วกลับมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อนน้องตัวเหม็นชึงแล้วไม่ได้ไม่ดีดิฉันคิดว่าเราควรที่จะทำฟิตเนสให้พนักงานแล้วค่ะวันๆเอาแต่กินเค้กค่ะทุกคนตัวบวมกันทุกคนแล้วตอนนี้ไม่ก็เอาละคุณนายรีบทำน้ำชงเร็วค่ะเราต้องการเงินไปสร้างโซนฟิตเนสให้พนักงานโอ้ my god โอ้ my god เขาทะเลาะกันอีกแล้วทุกคน คุยกันดีๆหน่อยได้ไหมค่าความสัมพันธ์ลดเยอะมากขอมาโซนผลิตไวน์กันบ้างดีกว่าเคนจิคะเธอตื่นได้แล้วค่ะมาช่วยน้อยหน่าทำงานเดี๋ยวนี้เลยน้ำชงทั้ง10แก้วนี้เราก็จะลากเข้าโต๊ะขายไปเลยเตรียมไว้ให้คุณลุงฟ้าเขามาขายตอนกลางคืนแล้วก็ผลัดกันบ้างครั้งนี้เป็นคุณแม่โซอี้บ้างที่มาใช้เวลาอยู่กับลูกโอ้ my god พนักงานของเราทำงานหนักจนฉี่ราดที่ทำไวน์เลยอะไวน์ร้อนนี้ขายดีแน่นอนรสชาติมันน่าจะแบบสำหรับใครที่เป็นสายกินฉี่นะคะ <laughs> เชิญค่ะเชิญน้อยหน่าก็สภาพไม่ได้ต่างกันกับเคนจิหรอกอ่ะไปพักไป <gasps> โอกาสที่จะได้ลงทุนอันนี้เราเคยเจอกันแล้วในซีรีส์ก่อนๆเพราะฉะนั้นดิฉันจะเลือกรับเงินค่ะ กลิ่นเงินมันหอมจริงๆเลยแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ดิฉันไม่คาดฝันอีกแล้วค่ะทุกคนดิฉันเพิ่งเห็นว่าโปรแกรมอัดหน้าจอมันไม่อัดให้อีกแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเจ้าบ้านเขาเริ่มดีขึ้นเราก็เลยให้ทั้งคู่ใช้เวลาที่ลึกซึ้งด้วยกันก็มารุ้นเอาค่ะว่าเวนดี้จะมีน้องหรือเปล่าโอ้ยค่อยชื่นใจหน่อยค่าความสัมพันธ์สีชมพูดีเลิศมากแต่ประเด็นคือค่าความสีเขียวนั่นก็คือต้องบิวอีกเยอะเลยค่ะทุกคนเพราะนางตีกันบ่อยมากแล้วดิฉันเพิ่งเห็นว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเคนจิแล้วโอ้ my god เราจะต้องจัดงานวันเกิดแล้วนะไหนยังไงว้ายท้องแล้วค่ะทุกคนคุณนายโซอี้ท้องลูกคนที่สองแล้วเย้ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าลูกคนที่สองนั้นจะเป็นเพศอะไร แต่ถึงแม้จะมีลูกคนที่2แล้ว ลูกคนโตก็ยังจะต้องดูแลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องหน่อยเร็ว น้องตัวเหม็นมาก งงมากค่ะ ดิฉันให้ลุงวาดมาพูดคุยกับน้องเวนดี้ กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับลุง เป็นครอบครัวที่เข้มงวดเฉยเลย งง ลุงพูดอะไรกับน้องอะวันเกิดใคร คนนั้นทำเค้กนะคะจำ เดี๋ยวก่อน จู่ๆ เคนจิก็คือบอกว่าชอบการ skinship แบบมี something กัน แล้วประเด็นคือเขาอะไรคะ เขาคุยอยู่กับน้อยหน่าแปลว่า คือจู่ๆพนักงานเกิดปิ๊งกัน อย่างนั้นหรอ คือแบบว่า ลำบากมาด้วยกันก็เลยปิ๊งกัน ซีรีส์นี้ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาเสิร์ฟไวน์ให้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เกมมันเลือกมาให้เองนะคะถ้าชอบกันใครจะไปห้ามอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะฉลองวันเกิดเคนจิกัน Happy Birthday เคนจิ เย้เป็นภาพที่ก็น่ารักเหมือนกัน อยู่กันทั้งพนักงานและลูกน้อง เคนจิกลายเป็นวัย adult เย้อยู่กันไปจนชราเลยนะ วีดูดิริ้วรอยมาเลยอ่ะ แกหน้าโทรมเร็วเกิน แต่ถึงแม้จะอยู่กันจนเป็นวัย adult แล้ว เคนจิก็ยังคงไม่ชอบขี้หน้าลุงวาดอยู่ดี ตอนนี้เวลา6 โมงเย็น ดูทรงเราก็ทำงานได้ก็มาทำงานเนาะ เอ้า ตีกันอีกแล้วทุกคน รักกันแบบดีๆ เหมือนพนักงานได้ไหมเอ่ย ดูดิความสัมพันธ์สีชมพูคือลดลงไปเยอะอีกแล้ว เจไม่มีสิทธิ์เวรค่ะ เพราะว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันนั้น เป็นเพราะเจไปนอกใจก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเจจะต้องเป็นคนง้อค่ะ เนี่ยดูดิแค่เขาง้อก็แบบว่าเสียงอ่อนเลย แต่ถ้าอยู่ใกล้กันแล้วมันตีกันตลอดก็แยกมาทำงานกันดีกว่า เหมือนกับว่าช่วงนี้บาร์ด้านในของเราจะขายไม่ค่อยได้เลยค่ะ เราก็เลยจะต้องเอาไวน์ที่เราบ่มไว้มาตั้งขาย ชั้นล่างก็ขายแก้วไวน์พร้อมเครื่องดื่มเหมือนเดิมนะคะ อารมณ์เหมือนให้ดื่มฟรีแต่ไม่ค่ะ ต้องจ่ายตังค์นะคะ โอ้ my god คุณพี่เมาเหรอคะนั่น แล้วอีก3คนทางซ้ายก็คือเหมือนแบบว่ามองดูเพื่อนหน้าคว่ำอะเรามาเปิดคลาสสอนกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ถึง 540 ซิมต่อคนเลยนะ แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถทำอีเวนต์2อันซ้อนกันได้ คือเราไม่สามารถที่จะเปิดสอนพร้อมกับเปิดขายได้อะขอโทษนะคะ คือตอนนี้ไม่รู้แล้วค่ะว่าใครมาเรียนหรือใครมาเดินเล่นเฉยๆ หรือว่ายังไงมั่วซั่วไปหมดเลยตรงเนี้ยอู้เครื่องดื่มฟรีเก็บค่ะ เอาไว้ขาย อุ๊ย นักเรียนขยันกันมากเลยค่ะ ดีใจมาก ทำเครื่องดื่มเยอะๆนะคะ คุณครูจะได้ไปขายค่ะ นี่คือสิ่งที่คนเปิดร้านของมึนเมามันจะต้องเจอสินะ ก็คือลูกค้าเมาหลับข้างกองอ้วกที่พนักงานกำลังทำความสะอาดอยู่ คือดิฉันรู้สึกว่าดิฉันทำไม่ทันค่ะทุกคน คนเยอะเกิน ดิฉันคิดว่าเราปิดอีเวนต์นั้นก่อนดีกว่า แล้วเอาเวลาไปให้ลูกวัดขายของน่าจะทำเงินได้ดีกว่า หนูเวนดี้ หนูมายืนตัวเหม็นอะไรตรงนี้ล่ะลูก โอ้คุณแม่ คุณแม่อาบน้ำให้ลูกน้อยเสร็จแล้วก็อาบให้ตัวเองด้วยเลยนะคะ เพราะว่าตัวมอมไม่ไหวแล้วตอนนี้ และมันก็เกิดเหตุการณ์อีกแล้วค่ะ ก็คือ พนักงานมาขอลาออกอีกแล้ว หรือว่าจ้างใครก็คือไม่มีใครอยากอยู่ด้วยเลย งั้นเราจะจ้างเจมิล่าแทนละกันนะคะ เพราะว่า skill ชงน้ำของนางสูงมาก เราจะเอาเขามาเป็นครูสอนละกัน Oh my god นี่มันอะไร วันนี้มันเป็นวันรวมตัวผีปอบกันที่ร้านเหรอ แล้วทำไมร้านเราถึงเละขนาดนั้นนะเจอสาเหตุแล้วค่ะทุกคนที่ร้านเราเละก็เพราะว่าไวน์ของเราหมดอายุค่ะทุกคนได้ไงอะฝั่งของวัดเองก็เละเหมือนกันค่ะเพราะว่าล็อตขายก็เป็นล็อตเดียวกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามีเงินถึง 59,000 แล้วนะเร็วมากฉลองรายได้กันปังๆด้วยการจุ่มคอกันไปคนละคอเลยค่ะตอนนี้เงินเราหนามากไหนดูสิว่าเราจะมาแต่งห้องเจ้าบ้านอย่างไรดีเอาละค่ะหลังจากนี้ก็จะเป็น part แต่งบ้านแต่งห้องนะคะคือดิฉันเพิ่งรู้ว่าดิฉันเล่นแบบว่า part แต่งห้องนานมากเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกันนะคะโซนฝั่งนี้ดิฉันตั้งใจอยากจะให้เหมือนแบบเป็นโซนโชว์ของอะไรประมาณนี้แต่เซ็งค่ะสีมันไม่ match จากนั้นเราก็กดเอาแล้วก็ค่อยๆลากไปให้มันอยู่จุดตรงที่เราต้องการแบบนี้สิ่งของที่เราวางตั้งโชว์ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าแจกันของใช้แล้วก็รูปภาพโชว์อะไรเล็กๆน้อยๆยัดให้มันเต็มโดยการใส่แจกันใหญ่อ๋อดิฉันไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไรและเราก็จะวางกระจกกันไว้ตรงนี้เป็นอารมณ์เหมือนว่าตื่นนอนปุ๊บแล้วก็ส่องกระจกเลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีไม้มันก็จะได้เข้าเซตกันแบบนี้และเพิ่มความเป็น Dark Miracle Fantasy something something ก็จะมีไม้เลื้อยที่ไม่รู้ว่าขึ้นมาจากไหนปะปายอยู่ในห้องด้วยอะฝั่งนี้เราก็จะวางกระถางต้นไม้สวยงามไว้ ประดับตรงนี้ถึงแม้ว่าหน้าต่างของเราจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่เราก็จะใช้ม่านใหญ่เท่าเดียวละค่ะฝั่งนี้เราอาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆอะไรอย่างนี้ละกันและเก้าอี้ตัวนี้ของคิด Modern Something คือมันสมชื่อมากนี่เป็นโคมไฟ base game ที่ดิฉันใช้มากที่สุดมันคลาสสิกมันมีความแบบ unique style I love เนื่องจากดิฉันรู้สึกว่าตรงนี้พื้นที่มันเหลือเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเป็นโซนแต่งตัวกันใช่แต่งตัวกันหน้าประตูตรงนี้แหละแล้วก็ใช้กระจกแบบพิงเหมือนเดิมไว้ตรงนี้น่าจะใช้ได้มีมุมแต่งตัวแล้วก็ต้องมีอะไรคะตู้เสื้อผ้าค่ะอันนี้ตู้เสื้อผ้าจากภาคแวมไพร์เข้ากับสีห้องมาต่อกันที่ห้องน้ำค่ะทรงแปลกมากเราแต่งอะไรได้บ้างเราจะกั้นตรงนี้เอาให้เป็นโซนอาบน้ำละกันและเราก็จะติด shower ไว้ตรงนี้ตรงกลางแบบนี้แหละของ Sleek Bathroom เขาก็จะมีไอ้ที่ห้อยๆสบู่แบบนี้ด้วยนะน่ารักมากชักโครกเราก็วางไว้ฝั่งนี้ละกันมันคับแคบมากค่ะทุกคนดิฉันไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเราวางซิงค์ไว้ตรงนี้ซิมจะสามารถมาใช้ชักโครกได้หรือเปล่าถึงแม้ว่ากระจกจะไม่ได้ดูเข้ากับ aesthetic ของบ้านแต่มันน่ารักค่ะจากนั้นเราก็กดเลข9กดเอาแล้วก็ดันเข้าไป ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราต้องการถาดที่ใส่พวก hand cream สบู่ต่างๆ ถึงแม้ว่าที่มันจะแคบแต่เราก็จะขาดต้นไม้ไม่ได้ค่ะ ไปดูต้นไม้ไป เนื่องจากว่าคุณนายโซอี้เขากำลังตั้งท้องลูกคนที่2เรามาทำห้องนี้เตรียมให้ลูกน้อยกันดีกว่า ติดประตูตรงนี้จะได้เป็นเหมือนระเบียงห้องอะห้องนี้เราเอาเป็นธีมแบบว่าเซเลอร์มูนดีไหมทุกคนมีความแบบดวงจันทร์ดวงดาวอะไรประมาณนี้พื้นห้องเราก็จะเอาเป็นไม้สีแบบนี้ละกันมันจะได้รับกับผนังห้องพอดี เรียนรู้จากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องซื้อเตียงเด็กแรกเกิดเตรียมไว้ค่ะ เพื่อคงธีมความเป็นดวงดาวดวงจันทร์เราก็จะใช้พรมอันนี้ของเบสเกมน่ารักมาก แต่พรมผืนหญ้าอันนี้ก็น่ารักเช่นเดียวกัน เราก็เลยซ้อนกันไปเลยนี่ เพราะว่าเหอะค่ะ เราก็จะต้องเตรียมตุ๊กตาหลากหลายไว้ให้ลูกคนที่2ด้วย ตัวนี้ตัวจ้อยเราก็ต้องมีเอาให้ครบ เพื่อไม่ให้คุณแม่โซอี้ลำบากเกินไปเราก็จะติดตั้งที่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้คุณแม่ในห้องเลย เสริมกิมมิคด้วยตะกร้าทรงอะไรก็ไม่รู้แต่น่ารักมากอ่ะเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็น้องหมีอุ้มใจแดงเอาไว้ข้างๆกันโอ้ยน่ารักมากโอ้ my god ช่วยด้วย กลับมาที่ห้องคุณพ่อคุณแม่ ตรงนี้เราจะทำเป็นชั้นดูทีวีละกัน จะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนกับของพนักงาน และโซฟานี้ของ Base Game ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเข้ากับ aesthetic ของห้องนี้ที่สุดแถมสีมันก็แอบดูเข้ากันกับโต๊ะด้วยนะ ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะเอาไว้ใช้เรียกพี่กิมออกมาหา แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นของคลาสสิกละกัน รูปปั้นพระแม่สำหรับแวมไพร์ something something ก็เอาไว้บูชาตรงนี้ ข้างกันเราก็ทำประหนึ่งเหมือน built-in ให้มีชั้นหนังสือไว้ประมาณนี้ ถึงแม้ว่า layer layout ต่างๆ มันจะดูประหลาดแต่ก็พรมสีแดงนี้เข้ากับสีห้องและสีประตูมาก I love ถึงแม้ว่าพื้นที่จะดูคับแคบแต่เราก็ยังอยากจะให้มันมีโต๊ะทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะเอาโต๊ะทำงานติดไว้กับโซฟาพร้อมกับเก้าอี้ที่เข้าเซตกันจาก Crystal Creation นะคะ ดูดีมาก โต๊ะนี้จะไม่มีคอมนะคะ เราจะมี journal เอาไว้อยู่ข้างๆ โต๊ะจาก Casanova Cave อันนี้คือสีโทนเดียวกันกับห้องเรามากดีใจ ถึงแม้ว่าลุงจะไม่ใช่นักปรุงยาแต่อย่างใด แต่เราก็จะมีโต๊ะปรุงยาไว้เนื่องจากว่ามันดูเหมาะอะค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนประตูข้างๆให้เป็นแบบสีเดียวกันโอ๊ยดูดีเข้าเซตกันแบบสุดๆไปเลย เพื่อไม่ให้ผนังโล่งเกินไปเราก็จะติดรูปต่างๆ เหมือนแบบว่าป๊าป๊าเขาไปเที่ยวรอบโลกมาแล้ว แล้วก็เอามาติด ในที่สุดเราก็จะถือว่าห้อง Master Bedroom อันนี้เสร็จแล้ว ดิฉันรู้สึกว่าบาร์ตรงเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์เราทุกคนเราย้ายให้มาเป็นแบบทุกอย่าง outdoor ดีกว่าไหมรื้อค่ะ ทุบค่ะ ทิ้งค่ะ เราจะย้ายโซน และเราก็ย้ายบาร์จากข้างในมาไว้ข้างนอกตรงนี้เครื่องขายตั๋วเราก็จะย้ายมาตรงนี้ แล้วก็ย้ายป้ายออกไปตรงประมาณนี้คนน่าจะไม่ออกันเยอะ อารมณ์เหมือนแบบว่าสิ่งนี้จะช่วยบังแดดบังฝนได้ แต่ความเป็นจริงแล้วคือไม่ค่ะ เราทำเพื่อความสวยงามล้วนๆ เพื่อไม่ให้ดูแห้งแล้งเกินไปมุมตรงนี้เรา ก็จะเรียงดอกไม้นานาชนิดทุกอย่างให้แบบว่าเข้ามุมกัน สื่อถึงว่าเจ้าของร้านเจ้าของบ้านนี้เขาเป็นคนรักต้นไม้นะ และแน่นอนค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็คือไม้เลื้อยค่ะ อันนี้ Enchanted by Nature ทำดีที่สุดเลย และก็ยังขาดไม่ได้อยู่ค่ะ มันก็จะต้องมีรากอะไรที่มันแบบดูลึกลับดูน่ากลัวติดอยู่เหมือนกัน challenge ไหนที่ไม่มีการเรียงหินคือ challenge ที่ไม่ใช่ challenge ของจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเรียงหินกันดีกว่าอะในที่สุดบอกเลยว่าเม้มเรียงหินนานมากกว่ามันจะดูเป็นแบบสเปะสปะแบบนี้ เพิ่มความเป็น magical miracle เราก็จะเติมดอกไม้เรืองแสงไปประมาณแบบนี้เพื่อเหมือนแบบว่าเฮ้ยมีแสงสว่างนะเว้ยไม่ได้มืดตึ๊บอะไรขนาดนั้น ฝั่งบาร์เราก็จะต้องติดไฟด้วยแบบนี้ ส่วนโซนฝั่งนี้ดิฉันอยากจะให้มันเป็นแบบโซนนั่งเล่นที่มีความ private สักเล็กน้อยก็จะตีโค้งประมาณนี้ พอประกบกันทั้งหมดมันก็จะเป็นเหมือนทางเดินแบบนี้ ต้องติดไฟด้วยจะได้ไม่มืดเกินไป ก็มันเป็นที่นั่ง outdoor มันจะมาเป็นโซฟานุ่มๆก็ไม่ได้ป้าเราก็เลยจะให้เป็นมานั่งลายหินอ่อนแบบนี้สีดำเข้าเซ็ตคือแบบว่าร้านเราไม่มีห้องน้ำมาอย่างยาวนานแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นดิฉันจะเอาเวิร์กตรงนี้ทำห้องน้ำให้กับลูกค้าค่ะ แต่จะเป็นห้องน้ำที่แบบว่ากลืนไปกับธรรมชาตินะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอขยับตรงนี้นิดนึงจะได้เป็นทางเข้า และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่ลงทุนที่สุดที่เราเคยทำมาให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าอะไรคะครั้งนี้ครั้งแรกค่ะที่เราทำห้องน้ำให้ <laughs> ใครปวดฉี่ก็เชิญนะคะเชิญแน่นอนค่ะว่าโซนบาร์เราจะขาดซิงค์ล้างแก้วไม่ได้ค่ะ แต่งโต๊ะเล็กน้อยเพื่อให้มีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นจังแงโซนนี้สวยอยู่นะ เราเสร็จแล้วกับข้างนอกเรามาทำข้างในกันดีกว่า เรามาทำห้องบ่มไวน์กันดีกว่าค่ะทุกคนอะตรงนี้ใจดิฉันอยากจะได้อารมณ์ประมาณนี้ แต่ไม่แน่ใจเลยว่าตัวดิฉันเองจะสามารถทำแบบนั้นได้หรือไม่ ห้องบ่มไวน์เขาจะต้องมีความเย็นใช่ไหมเราก็จะเอาผนังแนวอิฐแบบนี้ พื้นก็ต้องไปในแนวเดียวกันประมาณนี้ดูดีมาก และดิฉันไม่ได้อยากจะให้ห้องบ่มไวน์เป็นแค่ห้องบ่มไวน์อยากจะให้มันเป็นเหมือนแบบว่าห้องนั่งเล่นเล็กๆมาจิบไวน์เพราะฉะนั้นก็จะตั้ง bar station ไว้ตรงนี้ด้วยขัดใจอะทำไมเวลาตั้งเสาเราถึงกดเอาไม่ได้เราอยากจะได้เสาเต็มๆแต่พอเข้ามุมแล้วมันหายมันแหว่งอะขัดใจสลักนูนอันนี้ก็เหมือนในเล็บดีไหมเราก็จะเอามาติดไว้ตรงกลางเลยอะเคาน์เตอร์จาก Snowy Escape เหมือนจะเป็นเคาน์เตอร์ภาคเดียวเลยมั้งที่เราสามารถที่จะเอาของวางไว้ข้างล่างได้ แล้วเราก็เพิ่มชั้น showcase ไวน์นะคะ เอาวางไว้ประมาณแถวๆตรงนี้ทั้งสองข้างเลยอะตอนแรกเราบอกว่าจะเอาแค่3แถว แต่ทีนี้เพื่อความที่มันจะได้เท่ากัน เราจะเพิ่มเป็นอีก1แถวละกัน ขอกั้นห้องละกัน เราเอาห้องบ่มไวน์แค่นี้ก็พอ เอาเป็นแค่ aesthetic แล้วเราจะไม่ค่อยเน้นกิจการขายไวน์เท่าไหร่แล้ว เพื่อเพิ่ม mood tone ไฟอันนี้จาก High School Year มัน the best ที่สุด แล้วเราก็จะเพิ่มไฟตรงฝั่งบาร์ด้วยอันนี้ของ Crystal Creation สวยมาก แล้วเราก็จะเพิ่มแสง warm light จากไฟ ปิงปองอันนี้จาก Businesses and Hobby อ๋อสวยงาม แล้วก็เพิ่ม tray จาก Cozy Bistro อันนี้ เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นเซตแก้วพร้อมใช้อะส่วนขวดไวน์เหล่านี้เราก็จะตีต่างไปว่าเอาไว้โชว์ไม่ได้เอาไปกิน และเราก็ต้องมีเก้าอี้เอาไว้นั่งจิบไวน์แบบหนีมาอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย ตกแต่งเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ห้องมันดูแห้งจนเกินไป ไม่ให้เหลือช่องว่างสักทีตรงนี้เราก็ยัดกระถางต้นไม้เข้าไปก็หมุนสักเล็กน้อยเป็นประมาณนี้ส่วนชั้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยขวดไวน์นะคะ และด้วยวันที่ดิฉันอัดนะคะ ทาง EA เขาก็ได้ออก kit ใหม่มาพอดีและดิฉันก็ได้สอยมา1 kit ถ้วนนั่นก็คือ Grunge Mud Room นะคะ ซึ่งเป็น kit ที่เอาไว้ตกแต่งห้องแนวเหมือนแบบว่าคุณไปทำสวนมาแล้วก็ก่อนเข้าบ้านก็เลยมาเปื้อนอยู่ตรงแถวๆเนี้ยแล้วมันประจวบเหมาะกับที่บ้านของลุงVLADก็มีสวนพอดี เรามาทำห้อง mud room กันค่ะ ใน kit นี้เขาก็จะให้ผนังเรามาแบบ2แบบนะคะนั่นก็คือแบบเต็มแล้วก็แบบที่มีแบบว่าลวดลายแล้วก็เหมือนระแนงดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ดิฉันขอเลือกใช้สีดำแบบนี้ละกันมันจะได้เข้ากับตัวบ้านได้ดีที่สุด และเขาก็ให้พื้นกระเบื้องลายหินอ่อนเรามาด้วยนะ แล้วมัน detail สวยมากนะทุกคน และเพื่อไม่ให้ห้องมันดูมืดจนเกินไป เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มแทนสีดำละกันดูดี ด้วยความที่เราเป็นคนไทยหรือคนทางฝั่งเอเชียเราอาจจะไม่เข้าใจคอนเซปต์ของการมี mudroom ใช่ไหมล่ะ ที่นั่งอันนี้ฟังก์ชันของมันก็คือเอาไว้ให้เรานั้นได้นั่งแล้วก็ถอดหรือว่าใส่รองเท้าที่เป็นพวกบูทอะไรพวกนี้ แต่ดิฉันจะขอเลือกโทนสีห้องนี้ให้มันเป็นเขียวดำละกัน เนื่องจากว่ามันเป็นสีที่ทาง EA เขาขายเซตนี้พอดี แล้วพอเราเอามาประกบกันใช่ไหมมันก็จะให้ความเป็นเหมือนแบบ built in มันเป็นสิ่งเดียวกันอะไรประมาณนั้นอะ cabinet ก็มีทั้งแบบปิดแล้วก็แบบที่เป็นชั้นวางของแบบนี้ด้วยนะ คือสำหรับใครที่แบบเป็นสายชอบโชว์ของอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยตอบโจทย์จริง แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวให้มันเข้าเซตกันแบบนี้ขอเพิ่ม cabinet ตรงชั้นนี้ด้วยจะได้ดูเท่ากัน ต้นไม้แต่งของ kit นี้คือมันน่ารักมาก มันมีความปุกปิกมินิมอล ตรงนี้ก็จะเป็นราวแบบว่าพอนั่งเสร็จปุ๊บเราก็ถอดทุกอย่างแล้วก็เอาแขวนไว้ตรงนี้แบบนี้ไง กระเป๋าถืออันนี้คือมันดู grand มาก แต่ถึงแม้จะไม่เข้าใจว่าเราจะเอากระเป๋าแบบนี้มาใส่ไว้ใน mudroom ไว้ทำไมแต่ก็สวยค่ะ เนี่ยเขาคิดมาแล้วช่องข้างล่างเนี่ยเราก็เลยเอาไว้เก็บรองเท้าแบบนี้แล้วพรมของเขาก็คือสวยมากนะ และใช่ค่ะดิฉันจะเอามาปูไว้ในห้องนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ Oh my god ห้องมันดู elegant มาก ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าที่แขวนพวกแขวนจอบอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์ทำสวนนะแก ส่วนรองเท้าบูทที่มันเปื้อนๆเราก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ ติดกระจกด้วยเอาไว้ส่องหน้าตัวเองก่อนออกจากบ้าน กระจกนี้ก็มาจาก kit Grunge Mud Room นะคะ สวยมากนะ เนี่ยขนาดเห็นยังไม่เยอะขนาดนั้นมันก็ดูดีแล้วว่าสีมันเข้ากันมาก ก็ไม่อยากให้เธอเหงา เราก็ตั้งไปเลยทั้งสองข้างแบบเดียวกัน มันน่าจะสลับข้างได้เนาะโถงต้อนรับก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านมันก็ต้อง grand เพราะฉะนั้นสีแดงนี่แหละคือคำตอบ เข้าบ้านมาปุ๊บเป็นอารมณ์เหมือนเจอกากอยต้อนรับเราเลยแบบนี้น่ากลัวไปปะย้ายดีกว่ามาอยู่ในซอกแบบนี้ดีกว่าอะส่วนโซนทางเข้าก็จะมี angel เล็กๆ มาต้อนรับก่อนเข้าบ้านอีกเหมือนกัน และทำตามสัญญาค่ะนั่นก็คือเรามาสร้างโซนฟิตเนสให้กับพนักงานนะคะ เอาจริงๆก็เป็นโซนฟิตเนสให้กับทั้งบ้านนั่นแหละค่ะ เจ้าของบ้านก็ใช้ด้วย 3 เครื่องก็น่าจะพอแล้วเนาะเครื่องยกน้ำหนักเครื่องวิ่งแล้วก็เครื่องต่อยน่าจะไม่แย่งกันหรอกมั้งวิปรับโซนใหม่แล้วมันดูแบบว่าโรแมนติกกว่าเดิมเยอะเลยอะโซนสอนหนังสือก็เริ่มมีนักเรียนเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นแล้ว oh my god เงินรัวมาก คือเพิ่งจะจ้างพนักงานใหม่มา พนักงานใหม่ลาออกอีกแล้วค่ะทุกคน สิ่งที่ดิฉันจะทำนั่นก็คือ โอนร้านให้กับคุณแม่โซอี้นะคะ เพราะว่านางน่าจะจ้างคนได้ง่ายกว่าลุงวาดค่ะ เราหวังว่า 3 คนนี้จะอยู่กับเรานานๆนะคะ ขอปรับมุมห้องน้ำใหม่ค่ะ เนื่องจากว่าห้องน้ำที่เราใช้นั้นไม่มีใครเข้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาพุ่มฉี่ไปแล้วกัน ดิฉันคาดหวังว่าพนักงานจะใช้หม้อหุงข้าวเป็นนะคะแล้วเราอยากให้พนักงานเลิกทำเค้กขาวค่ะ แล้วก็เอาเครื่องล้างจานไปด้วยอันนี้ให้สุดตัวแล้วนะ เฮ้ยแกจะลักพาตัวน้อยหน่าไปอีกรอบทำไม น้อยหน่าก็คืนเด็กๆให้พวกแกแล้วไม่ใช่เหรอ คำถามคือไอ้เหล่าเอเลี่ยนเขาติดใจอะไรน้อยหน่าแล้วประเด็นคือเราได้ achievement ด้วยว่าโดนลักพาตัวโดยเอเลี่ยนไปถึง3ครั้งอะใครสมยอม เมื่อเหตุการณ์สงบแล้วก็คุณแม่คะชงน้ำให้คุณพ่อไปเตรียมขายดีกว่า ในขณะที่รอคุณแม่ชงน้ำให้ไปขายคุณพ่อก็มาสอนน้องเวนดี้อือเอาละน้ำชงเต็มโต๊ะและขายได้ค่ะ อุ๊ยครั้งนี้เราสอนได้ถึง 860 เลยอะในที่สุดก็มีคนมายอมเรียนกับเราแล้ว oh my god เงินเข้ารัวมากเมื่อกี้ โอ้ยหนูก็คือลงมาจากชั้น 2 เพื่อมาดูคุณพ่อว่ากำลังทำอะไร oh my god โซอี้กำลังจะคลอดค่ะทุกคน oh my god my god ลูกคนที่2นี้เราก็คลอดกันเองที่บ้านเลยแล้วกันเนาะหายใจเข้าหายใจออกฮึบฮึบอ่ะค่อยๆค่อยๆ and it's a girl oh my god ลูกคนที่2ของเราเป็นผู้หญิงอีกแล้ว my god my god my god งั้นก็แปลว่า challenge ของเรานั้นยังอีกยาวนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ นี่คือการบ้านของผู้ชมทุกคนนะคะ ก็คือส่งชื่อมาค่ะว่าลูกสาวคนที่2ของลุงวันนี้จะชื่ออะไรดี ส่งเข้ามากันเยอะๆเลยอุ๊ยลูกคนที่2นี้คือได้คุณแม่โซอี้มาเต็มๆทั้งสีผิวและหน้าตาเชื่อดิฉันเชื่อดิฉันหนูเวนดี้เด็กน้อยคนนี้คือน้องสาวน้องเวนดี้นะ เพราะฉะนั้นโตขึ้นแล้วก็ต้องรักกันนะ เพื่อความง่ายของ challenge เล็กน้อย เราก็จะขออนุญาต age up น้องให้เป็นวัย infant เลยดีกว่า และน้องก็สุ่มได้ลักษณะนิสัย sensitive แล้วก็เย้ age up แล้วเรียบร้อย อุ๊ย พอดูอย่างนี้แล้วยิ่งเห็นเลยอะว่าหน้าเหมือนคุณแม่โซอี้ชัดๆเลยเอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ที่ 7 นะคะ ว่าครอบครัวนี้จะไปสิ้นสุดกันที่ลูกกี่คนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะคะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะจุ๊บ